ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel อยู่ดีๆก็ห้าว รถถังแชมป์โลกมวยไทยท้าชกบัวขาว รับคำท้าต่อย 3 ดาราดัง ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 รถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลกมวยไทย รับคำท้าต่อยจากดาราดังให้รุม 3 ต่อ 1 เข้ามาลุยพร้อมกันได้เลย เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ความเคลื่อนไหวรถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวท ที่เพิ่งป้องแชมป์โลกได้ โดยเอาชนะเอ็ดการ์ ชาบาเลส นักชกเม็กซิกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยปัจจุบันอยู่ระหว่างรอชกไฟต์ต่อไป ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ โดยเจ้าตัวประกาศท้าโจนาธานแฮกเกอร์ตีที่เพิ่งชนะน็อกน้องโอฮาม่ามวยไทยคว้าแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทมาครอง แต่แฮกเกอร์ตียังไม่รับคำท้า ขออยู่ในช่วงการพักผ่อนเฉลิมฉลองชัยชนะเสียก่อน ล่าสุดนิกกี้ณฉัตรดาราดังทำรายการบุกบ้านไปสัมภาษณ์รถถังผ่านช่อง YouTube ของตนเองอย่างนิกกี้ณฉัตรนอกจากจะถามเรื่องค่าตัวเปิดบ้าน รวมถึงรถสปอร์ตคันใหม่ ยังได้ท้าชกโดยเอาดารา 3 คนได้แก่ตนเองแจ็คแฟนฉันและจตุรงค์มกจก รุมชกรถถัง ซึ่งเจ้าของแชมป์โลกมวยไทยวัย 25 ปี รับคำท้า พร้อมบอกว่าช่วงนี้ว่างอยู่ด้วย แต่เป็นการพูดกันขำๆเท่านั้น นอกจากนี้เจ้าตัวยังพูดสุดฮาท้าชกบัวขาวบัญชาเมฆต่อยแล้วหนีกลับทันทีทำเอาแฟนมวยฮาไปตามๆกัน อย่างไรก็ตามในไฟต์ถัดๆไปรถถังจะกลายเป็นนักมวยไทยคนแรก ที่ได้รับค่าตัวไม่รวมโบนัสสูงถึง 10 ล้านบาท จากการยืนยันของโปรโมเตอร์